สวัสดีครับ ปะกับผมแล้วครับ เอ็ม ออแกนิค ปามากินนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูน้ำเงี้ยวกระดูกหมูผมแล้วครับ น้ำเงี้ยว นี่ครับ กระดูกหมูแบบแน่นๆ แบบนี้ครับ โอ้โห
ว้าย
เอาไป เอาไป
สวย โอเค มันไปตางใดนั่นกี่ เออ ประมาณนี้
โอเค
เอาไหม
ได้ละ
เอาเลย ต่อเลย
สวัสดีครับ ปะกับผมนะครับ เอ็ม ออแกนิค ปามากิน วันนี้นำเสนอเมนูน้ำเงี้ยวกระดูกหมูครับ น้ำเงี้ยวหอมๆ น้ำเงี้ยวมีพริกหอมๆ แบบนี้ครับ มีผักกับ มีหอมป้อมนะครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผม ทุกคน บรรยากาศแบบนี้ครับ ขอบีบมะนาวให้นะครับ เผ็ดๆ หอมๆ แบบนี้ครับ มีพริกขั่วเนี่ย สุดยอดละ มะนาวขอเป็นสองซีกเลยแล้วกัน ส้มๆ มะๆ หน่อยครับ แผบ่มักกะแล้วแต่ตามใจครับ แต่ถ้าใส่มันจะหอมนะครับ นี่ครับผม มาครับ มาลุย นี่ครับ กระดูกชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้ครับ ฮ้อนๆ แบบนี้ครับเนาะ ขอชิมก่อนนะ เปรี้ยวจี๊ด นัวมาก น้ำซุปแบบนัว ซุปกระดูกครับ ลุย สุดยอดครับ พริกขั่วหน่อย กระดูก ชิ้นใหญ่ๆ แน่นๆ กับกระดูก เส้นนุ่มๆ ลุย ซดน้ำ กับพริกขั่วฮะ หอมมาก ดอกงิ้วเนี่ยก็ 1 ปี๋จะมีครั้งครับ จะออกช่วงหน้านี้ครับ หน้าหนาว หน้าแล้งนะครับเนาะ หาเก็บได้ครับง่ายๆ ต๋ามบ้าน ส่วนมากภาคเหนือจะกิ๋นกั๋นเนาะ ก็เลือดอะ ส้มเลย <laughs> น้ำนัวๆ ครับ ผักป้อมเนี่ยมาก ใส่มะนาวไปคือหอมมาก ก็เหลือ กระดูก จิ้นแบบแน่นๆ ครับ กระดูกเปื่อยๆ เอาลุย กระดูกคือมัน ลูกโดด กะหล่ำ คลุกเข้า คลุกเข้า พริก พริกขั่ว กับพริกขั่วคือเด็ดมากๆ เนื้อหมูเน้นๆ ไปเลย เปรี้ยวจี๊ด เนื้อหมูนุ่มจริงๆ แนะนำใส่มะนาว เหมาะ ออกเปรี้ยวๆ นิดหน่อย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดติดตามช่องเอ็มกระดิกไว้ด้วยนะครับ ว่า EP หน้าจะมากินหยังหรือเยียะหยังกินครับ คลิปนี้หรือ EP นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อีกาสุดยอด